ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกเสียดายคุณมากขึ้นแล้วนะคะว้าย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่ห่างหายจากคุณไป คนที่เงียบหายจากคุณไป คนที่เลิกลาจากคุณไปเนี่ย พอห่างหายจากคุณไปจริงๆ ณ ตอนนี้โมเมนต์นี้ ณ จุดๆนี้ ณ เวลานี้เขาเริ่มรู้สึกเสียดายคุณมากขึ้นแล้วนะคะว้ายนะพออยู่คนเดียวจริงๆ มันเงียบมันเหงาในหัวใจ ดูเหมือนกับว่าเขารู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณและรู้สึกเสียดายคุณมากขึ้นแล้วนะคะ นะ และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้เขารู้สึกเสียดายเรามากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นไปทุกทีทุกทีอีก จะทำอย่างไรดี วันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมธาโร่จะมาแนะนำ3วิธีที่จะทำให้เขาคนนั้นรู้สึกเสียดายเรามากขึ้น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 ทุกทีนะ จะทำยังไงกันดี <laughs> วันนี้มาให้ไพ่ ให้คำชี้แนะชี้นำชี้ทางใจกันนะ3ใบขอสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ และนี่คือ3วิธีที่จะทำให้เขารู้สึกเสียดายคุณมากขึ้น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 ทุกที <laughs> ข้อที่1คุณต้องโพสต์หรืออัปเดต status สถานะของตัวเองในมุมมองที่โดดเด่นเปล่งประกายและมีความสุขมากที่สุด นะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้อง ใช้ชีวิตอย่าง happy มีความสุขดูแลเสื้อผ้าหน้าผมสุขภาพร่างกายของตัวเราเองให้ดีค่ะทำให้ตัวเองโดดเด่นนะมีสง่าราศีนะที่จะทำให้ใครได้มองเห็นก็จะต้องรู้สึกอิจฉาชีวิตของคุณรู้สึกว่าคุณโดดเด่นนะคะรู้สึกว่าคุณมีชีวิตที่ดี happy มีความสุขนะคะทันทีที่คุณ อัปเดต status อัปเดตสภาวะของตัวเองเป็นในลักษณะของความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเขาจะรู้สึกว่าคุณน่าสนใจรู้สึกว่าคุณมีชีวิตที่ดีที่ทำให้เขารู้สึกนึกถึงคิดถึงและมันจะนำไปสู่ความรู้สึกเสียดายในอนาคตอย่างแน่นอนโอ้และยิ่งถ้าเกิดชีวิตคุณดีมากขึ้นต้องบอกเลยความเสียดายมีมากขึ้นทุกทีทุกทีด้วยนั่นเอง ข้อที่2คุณจะต้องมาหายหายโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างนะทำให้เขารู้สึกอยากรู้เรื่องราวของเราเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราที่ดีมากขึ้นมีความสดใสมีความสวยงามมีความหล่อเหลามากขึ้นแล้วบางครั้งบางทีคุณก็หายไปหายไปจนนั้นให้เขารู้สึกคาดเดาได้ยากว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่กับใครนะคือทำให้เขารู้สึกอยากจะรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณกระตุ้นความรู้สึกสนใจในตัวคุณนะคะเนาะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะโพสต์บางช่วงนะแล้วก็ทำให้เห็นว่ามีชีวิตที่ดีมีคนรายล้อมมีคนให้ความสนใจ แล้วคุณก็จะต้องเงียบหายไปบ้างให้เขางงไปเลยว่าคุณหายไปไหนคุณเงียบไปไหนคุณทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่กับใครใช้ชีวิตอย่างไรมันทำให้เขารู้สึกอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณมากขึ้นนะ และเขาก็จะรู้สึกเสียดายคุณขึ้นมานะมีความกังวลใจกระวนกระวายใจไม่สบายใจกระหายที่จะอยากรู้เรื่องราวของคุณมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะนำไปสู่ความรู้สึกเสียดายคุณมากขึ้นนั่นเอง ข้อที่3ทุกครั้งที่ได้เจอกันไม่ว่าจะเป็นต่อหน้านะหรือว่าทางโซเชียลก็แล้วแต่ทำให้เขารู้สึกว่าเรายังเป็นคนดีคนเดิมของเขายังเป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่มีความดีงามมีจิตใจที่งดงามเหมือนเดิมและเผลอๆมากกว่าเดิมว้ายเนาะนั่นหมายความว่า แม้ว่าเขาจะอาจจะทำร้ายเราทิ้งหายจากเราไปหรืออะไรต่างๆเราก็ยังดีกับเขาเหมือนเดิมเลยเรายังเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลายเลยถ้าเขาเห็นว่าเราเป็นแบบนี้นะยังคงน่ารักสดใสจิตใจดีดีก็ต้องบอกเลยว่าเขาจะต้องรู้สึกเสียดายเรามากขึ้นทุกทีที่เห็นเราเป็นคนดีแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายโอ้ นะนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเจอกันต่อหน้าก็ดีหรือทางโซเชียลก็ดีหากเขามีเรื่องทุกข์ใจไม่สบายใจเราก็ยังคงแสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะแล้วก็ เวลาเขามีปัญหาอะไรเราก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลนะหรือทำให้เขารู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะห่างหายกันไปแล้วนะแต่เราก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่งดงามเขาขอความช่วยเหลืออะไรขอความ support อะไรเราก็พร้อมจะช่วยเหลือพอเราเป็นแบบนี้เราเป็นคนดีแบบนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขามันจะรู้สึกผิดอยู่ในใจอยู่แล้วค่ะนะที่ ห่างหายจากคนดีๆอย่างนี้ไปนะความรู้สึกของเขาจะทบทวนความรู้สึกของตัวเองใหม่เลยทบทวนความคิดของตัวเองใหม่เลยว่าเขาจะรู้สึกเลยว่าคุณดีกว่าที่ใจเขาคิดนะแล้วก็เป็นคนที่น่ารัก เสมอต้นเสมอปลายพอเขารู้สึกว่าคุณดีขนาดเนี้ยเขาก็จะรู้สึกเสียดายคุณขึ้นมานะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะห่างหายกันไปแล้วเลิกลากันไปแล้วหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดนะแต่คุณยังดีกับเขาเหมือนเดิมต้องบอกเลยความรู้สึกจะยิ่งโคตรเสียดายอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลายทำดีกับเขาต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องบอกเลยความรู้สึกเสียดายจะเกิดขึ้นในจิตใจของเขามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกทีอย่างแน่นอนโอ้ นะและนี่คือ3วิธีที่จะทำให้เขารู้สึกเสียดายคุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกทีนะจดจำและนำไปใช้เขาจะได้รู้สึกเสียดายเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนทนไม่ไหวอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมางอกลับมาขอคืนดีกับเราก็ได้ ถึงเวลานั้นก็แล้วแต่เราแล้วนะเราจะเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกอีกต่อไปถึงเวลานั้นแล้วนะเผลอๆไผลๆต้องบอกเลยว่าเราอาจจะมีใครหลายๆคนมาต่อคิวยาวเป็นหางว่าวเผลอๆนะเราอาจจะต้องบอกเขาว่า เชิญรับบัตรคิวด้วยจ้ะเอ้ยนะหรืออาจจะบอกว่าบัตรคิวหมดแล้วขออภัยด้วยนะจ๊ะว้ายนะ <laughs> ใครแล้วก็ได้แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ